สวัสดีครับผม ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศของการเดินทางครับผมวันนี้ เราเดินทางไปที่ โอ้ ครับโย คือ กำลังสิเดินทางไปนครราชสีมาครับ วันนี้เรามีงานแสดงที่ ตลาดมารวยครับผม ตลาดมารวยครับ ครับ ข้างหน้าเป็นรถเสี่ยนนท์ครับผม วิ่งออกก่อนครับผม ขับโดยโชเฟอร์เอกครับผม รถแม่ลำไยอยู่ข้างหลังครับผม อันนี้เราเพิ่งออกจากเกษตรวิสัยมาประมาณสัก บ่ไกลครับผม จากเกษตรวิสัยมาแล้ว หลังจากที่ผมเอาปั๊มไปเช็คมา รู้สึกว่าอัตราการเร่งการลอยโต จะดีกว่าเก่าหลายเติบครับผม จะดีกว่าเก่าหลายเติบอยู่ แต่ว่าเรื่องเรทน้ำมันต้องเบิ่งอีกสักระยะก่อนครับ เพราะว่าเราเพิ่ง เริ่มใช้งาน เรทน้ำมันต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไปถึงหน้างานแล้วอีก แล่นอีกจัก เที่ยวสองเที่ยวพุ้นละ จั่งสิเบิ่งออกครับผม อาจจะเต้นได้เลยครับ เดี๋ยวผม บ่ได้มี ทางมันเป็นคลื่นครับผม ทางเป็นคลื่น ทางเป็นคลื่น ถนนเส้นนี้เป็นคลื่น เมื่อก่อนแฮ่งเสียหลายนะครับ ถนนเส้นนี้ เมื่อก่อน สมัยก่อนผมแล่นนี่ เป็นทางสองเลนครับ โอ้ หลุมบ่อหลายครับ ถ้าแม่นสายกรุงเทพฯ แล่นสมัยก่อนก็สาย 25 นะครับเนาะ กรุงเทพฯ อุบลสาย 25 แล่นกันอยู่นี่ ที่ฮ้องนี่บ่แม่นหยังครับ GPS ครับ ความเร็ว ความเร็วเกินครับ ความเร็วเพิ่นให้อยู่ประมาณจัก 8 เอ้า โอ้ เพิ่นเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันครับ เดี๋ยวแล่นถ่าเพิ่นครับผม พีทีครับผม เดี๋ยวแล่นถ่าเพิ่นครับ จอดหาหม่องจอดซื้อแนวกิน บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง กินข้าวเช้าอยู่ เมื่อกี้ซูมครับ ซูมภาพไปเลย อันนี้เนี่ยจักหน่อยครับ เห็นภาพปกติครับ การเดินทางของเราวันนี้ 200 เกือบ 260 กิโลครับผม ได้น้ำมันเรทมา 2,000 บาท เบิ่งเด้อครับ <laughs> สิได้บ่ 2,000 บาทต่อ 260 โล ผมว่าคันรถทำเรทได้นี่ถือว่าประหยัดครับผม ตอนนี้วงเพิ่นอยู่ในช่วงเช็คอยู่ครับว่ารถคันใดสิกินเรทส่ำใดส่ำใด เดี๋ยวเพิ่นยังจะปรับให้ว่าซั่นครับผม ก็เลยเบิ่ง คือเรื่องของเรื่องก็คือจั่งซี้ครับ เพิ่นให้เราเติมถัง เติมเต็มถัง ออกจากบ้านแพงมื้อแรกเลยครับ ตั้งแต่วันเปิดวงวันที่ 24 บ่ครับ 25 ครับผม เราก็วิ่งมาเรื่อยๆ เพิ่นก็ให้มาเรทมาเรื่อยๆ ครับ เพิ่นก็ให้เรทมา บางเทื่อก็ 150 กิโลต่อ 1,000 หรือเทื่อก็ให้ 1,200 คือเพิ่นยังให้เรทอยู่ส่ำนี้ คือให้เรทอยู่ประมาณ 7 กิโลถึง 8 กิโลลิตร แม่นบ่ ให้ประมาณเรท 7 บาทถึง 8 บาทต่อกิโลครับ ประมาณ แม่นครับ ให้เรทน้ำมันประมาณครับ 7 ถึง 8 บาท ตอนนี้ยังให้เรทอยู่ส่ำนี้ต่อ 1 กิโลครับผม แม่นครับ ต่อ 1 กิโลเมตรครับผม เพิ่นให้ลื่นรถหกล้อรุ่นใหม่อยู่ประมาณ คือจั่งรถผมเติม 1,500 เพิ่นสิให้เรทอยู่หกล้อรุ่นใหม่อยู่ 1,300 ครับ ให้ต่างกันอยู่ 200 จะลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ เรทนี้เนาะครับเนาะ ถ้าผู้ใช้รถใช้ถนนหรือใช้เคยขับรถใหญ่ รถบัส รถทัวร์ รถ 10 ล้อ ก็จะเข้าใจอยู่ครับว่าเรทส่ำนี้พอหรือบ่พอ แต่ผมก็ยังบ่เว้าหยังหลายนะครับเนาะ ก็อยู่ในขั้นทดลองครับ วงเพิ่นอยู่ในขั้นทดลองอยู่ ก็จะประมาณนี้ไปก่อนเนาะครับเนาะ บ่ทันกินข้าวเช้าอยู่พี่น้อง <coughs> ออกจากบ้านงานบ้านเปือยสุวรรณภูมิออกมาประมาณ 8 โมงครึ่งครับ ประมาณ 8 โมงครึ่ง ผมเติมเรียบร้อยแล้วเด้อ น้ำมันเติมแต่อยู่สุวรรณ รถคันเมื่อกี้เพิ่นเข้า ปตท. เพิ่นบ่ได้เติม นี่ครับบรรยากาศตามข้างทางเนาะครับเนาะ บรรยากาศตาม ข้าง รู้สึกว่าไหลลื่นดีครับ อัตราการเร่งกับการ อัตราการเร่งรู้สึกว่าขึ้นเร็วอยู่ครับพี่น้อง ผมเคยเฮ็ดนำเลาครับ ช่างม่อนครับ อยู่สุวรรณนี่ คือเอารถแปดล้อมาเฮ็ดนำเลา พอดีมันคือมันอยู่ใกล้นะครับ อยู่ใกล้กับงานประมาณ 10 กว่ากิโล ก็เลยให้เพิ่นมาจัดน้ำมันให้ใหม่ครับ เสียดายแต่ว่าผมถอดหัวฉีดบ่ได้ หัวฉีดผมฝังอยู่ในฝาสูบ มันฝังอยู่ในฝาครอบวาล์วเลยครับ ถ้าถอดน่ะก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ พอดีบ่ได้คุยกับเพิ่นก่อน เพิ่นก็เลยบ่ได้เตรียมอะไหล่ไว้ครับ เพราะว่าถ้าถอดออกมา ถ้าแหวนไม่ดีหรืออะไรไม่ดีนี่ น้ำมันโซล่ามีโอกาสที่จะเข้าไปในห้องเครื่องได้ครับ ก็เลยสรุปแล้วก็คือหัวฉีดเราไม่ได้เช็คครับผม ก็คือช่างเพิ่นว่าถอดออกมานี่ สิมาเช็คมาจัดมาปรับนี่บ่น่าได้ ก็คือมีอย่างเดียวคือเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนหัวมันเลยครับ เปลี่ยนหัวฉีด บ่แม่นเปลี่ยนทั้งตัวครับ เปลี่ยนเฉพาะหัวฉีดมันครับ ก็ตกอยู่เกือบ 20,000 ครับ เฉพาะเปลี่ยน เพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวลองจัดปั๊มลงใหม่ แล้วก็ลองแต่งปั๊มขึ้นมาครับ เพิ่นแต่งเนาะ แต่งปั๊ม แต่งพวกกาวนุ่มกาวนาพวกนี้ใหม่ ก็ลองเบิ่งครับว่ามันสิดีขึ้นมาบ่ครับผม ถ้าดีก็ใช้ไปก่อนเนาะครับ คันมันได้เรทส่ำน้ำมันที่ทางวงเพิ่นกำหนดมาให้ เราก็จะอันนี้ก่อน บาดนี้พอมีเวลาพักวงหรือว่าปิดฤดูกาลครับ ผมจั่งสิมาจัดใหม่ครับ เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ครับ ให้มันสมบูรณ์แบบเนาะครับเนาะ อัตราการสิ้นเปลืองมันก็จะน่าจะเซฟลงกว่าเดิมอีกครับผม ครับ เพื่อประหยัดน้ำมันซอยวงครับ ประหยัดน้ำมันซอยวงเพิ่นครับ ค่าใช้จ่ายเพิ่นหลายครับ บอส ค่าใช้จ่ายเพิ่นหลายก็เข้าใจเพิ่นอยู่ครับผม ครับ เดี๋ยวให้รถคันนั้นออกมา เดี๋ยวผมอัปเดตการเดินทางให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะ ช่วงนี้พัก ผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน OFFlCAL ครับ คนขับรถบัสครับผม ขับรถทัวร์ ขับรถบัสทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ วิดีโอครับ ถ้ามีการอัปเดตมันจะเตือนขึ้นมา มันจะเด้งปึ้งขึ้นมาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ